ข่าวล่าสุดวันนี้นะครับ วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 มีภาพข่าวยืนยันว่าพลายงาทอง ไปอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนภาพที่เราให้ดูอยู่นี้เป็นภาพประกอบนะครับ เป็นช่วงที่พลายงาทอง อยู่ที่เขื่อนขุนด่าน ก่อนที่งาจะหักนะครับ ตอนนั้นพี่งาทองของเรา ก็ต้องถือว่าอบอุ่นทีเดียวนะครับ
ไม่ใช่พอไปดูแล้ว ไฟล์เสียนะ
เป็นพ่อแห่งไมโครเวฟ
อันนี้สวยมาก
เป็นผู้ให้ความอบอุ่นแก่ช้างทั้งป่านะครับ ตอนนั้นถ่ายอยู่ไกลโพ้นนะครับ ภาพอาจจะดูไม่ค่อยชัดบ้าง เนื่องจากฝุ่นละอองนะครับ ฝุ่นละอองกับพยับแดดทำให้เกิดภาพแบบนี้นะครับ ระยะที่เขาอยู่ห่างจากเรานี่ต้องพูดว่าเป็นกิโลนะครับ เราวัดระยะที่ชัดเจนไม่ได้
พี่อันนี้ดิพี่โทษที
แต่พอเห็นช้างพังช้างพายนะครับ
ลงต่ำสุดเลย
ตัวข้างล่างก็เป็นช้างพายตัวเล็กๆนะครับ
ตัวนี้ไอ
ส่วนด้านบนนี้ก็คือเหล่าสาวๆนะครับ
พี่ไม่หยุดก็ได้มันปุ่มเลื่อน
ก็กินอย่างอร็ดอร่อยทีเดียว ตอนนั้นพลายงาทองอยู่ที่เขื่อนขุนด่าน ก็อยู่กับโขลงช้างป่าแบบนี้นะครับ อยู่กันอย่างอบอุ่น
400เนี่ยพี่ต้องเป็น
แต่สำหรับข่าวล่าสุด
เลย
เท่าที่เราเห็นภาพ
ไม่รู้มันเกิดตรงไหนของ
รู้สึกพลายงาทองจะอยู่เพียงลำพังนะครับ ไม่แน่ใจว่าช้างโขลงตัวอื่นอยู่ตรงจุดไหน อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะอยู่ใกล้เคียงกัน ก็รอวันที่เราจะได้ไปเจอนะครับ
มันต้องลดเลขตัวนี้ลงมาเห็นไหมเมื่อกี้
มีงาทองอยู่ที่ไหน ช่างภาพของเราต้องไปที่นั่นนะครับ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราก็ขอนำภาพเก่าๆมาเล่าใหม่ ให้ท่านผู้ชมดูให้คลายหายคิดถึงก่อนนะครับ
พี่ถ่ายอะไรเห็นเนี้ย
และก็เป็นการยืนยันข่าว
พันเดียวเอง
ว่าพลายงาทองสุขสบายดีนะครับ
ถ่ายปกติได้เลยทีนี้
อ้วนพีมากๆด้วยนะครับ
โฟกัส
แล้วเราจะติดตามข่าว ส่งช่างภาพไปหาภาพมาให้ดูนะครับ ช่วงเวลาที่เราถ่ายภาพชุดนี้นะครับ ไม่มีใครคาดคิด ว่าพี่งาทองของเราจะงาหักนะครับ หลังจากที่เราถ่ายภาพชุดนี้ไม่นานนะครับ มีข่าวพี่งาทอง มีปัญหากับช้างพลายที่
งามมากสวยงามมาก
แถวที่เอกชนติดแนวเขตเขาใหญ่นะครับ ทีแรกคิดว่าเป็นเสียสา
เอ้าอย่าเดิน
แต่เอาไปเอามาน่าจะเป็นพายงาเดียวนะครับ
แต่ดูมันทำท่าจะเดิน เอาไม่เดินน่าจะ
ที่พี่งาทองไป มีปัญหาทะเลาะวิวาทด้วยนะครับ
ใช่
ก็อย่างว่านะครับ
น่าจะยังกินอยู่
ความรักก็ต้องแย่งชิงกันบ้าง นี่คือพฤติกรรมของช้างนะครับ
ไม่เคยถ่ายช้างจนเมมเต็ม เอาจนเมมเต็มเลย